ดีฮะบรรยากาศน่ารักอบอุ่นนะฮะแล้วก็
เพื่อนบ้านน่ารักค่ะ
เพื่อนบ้านน่ารักทุกคนเท่าที่มาดูนะฮะก็ยังไงก็อยากให้ขยายเป็นโครงการดีๆอย่างเงี้ยออกไปเรื่อยๆมาอยู่แล้วก็มีความสุขครับ
ที่ทานก็อร่อยมากแล้วก็การจัดเซตอาหารก็ดูน่าทานนะฮะแล้วก็เครื่องดื่มที่ให้มาก็รู้สึก อร่อย ครับ enjoy ครับ
ฟินค่ะ ได้ชิมอาหารหลากหลายดีค่ะอือฮึ
ชอบจานไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
จริงๆแล้วชอบทุกจาน
ส่วนใหญ่ชอบขนมหวานอะค่ะ3เมนูสุดท้ายอร่อยค่ะ
ก็จริงๆโครงการที่มีกิจกรรมให้ลูกบ้านมาร่วม เหมือนร่วมกิจกรรมกันน่ะค่ะก็เป็นโครงการที่ดี
ได้ไอเดียแต่งบ้านเพิ่มขึ้นอีกเยอะครับหลายๆอย่าง ไอเดียที่ไม่เห็นมาก่อนก็ได้ไอเดียหลายอย่าง
อ่าสุด
ก็ขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้เนาะ
ใช่
ให้มาเจอลูกบ้าน
จัด บ่อยๆนะครับ จัดบ่อยๆจะมาบ่อยๆจะ <chuckles>